ไปหาพี่แพรวเร็ว
พี่แพรอยู่ไหน
ไหนพี่แพรวไปเร็ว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 ไหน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  อยู่ไหน อยู่ไหนพี่แพรว ไม่มีบนเตียงไม่มีหรอก ไหนใช่เหรอ ไหนพี่แพรว ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ใช่เหรอไหน ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไป ขึ้นไปจ้าเอเลย
น้องไม่อยู่นี่ป่ะ
ไม่มี ไม่มีลูกมั่ว ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มี พี่แพรวส่งเสียงดิ ไหนไหน ไหน ไปหาเร็วไม่ใช่วันนี้ลูก ไหน ไหนพี่แพรไม่ได้อยู่วันนี้ อุ้ย เรียกมาเร็ว อยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
แล้วก็เดี๋ยว
ไหนไหน ดันประตูดิ ไหนดันประตูดิ ไหน ไหนมีไหม
ฝั่งนี้ไม่มีอาจจะฝั่งนี้ก็ได้นะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไหนอ่ะ
มีแล้ว
อุ้ย อยู่ในห้องน้ำแน่เลย
หาไม่เจอ
ไหน พี่แพรไปไหนอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย